ได้นาฬิกาหย่อนดอกนี่ล่ะเก่งดีเฮ้ยต่อให้ผู้ยิมันฟินแลนด์สิบคนกับว่ททอคอยผู้เดียวผ่นเกิดผาเกิดผ้านเกิดพ่นเกิดผ่านเกิดเดี๋ยวเดี๋ยวใส่กระดุมเท้าแน่้อันท้ายนั่นขีดพนเมื่อเออกเฝ้าไรกคอยูู่ดีบอยู่ กระติดว่าเบอร์ชูเสูตร้แนดสูตรน้แมันสีเท่งนะรัดอก่จะบจะเอเออคือบ่อดเสือน้ำอาเสือน้ารเ่มันมาสีเดาได้นาะบอเสอียมนกูขึ้นยุขึ้นักแล้วได้หน่อยเอ้ยย่าเอ้ย ฝรั่งเขาเดาเขาตบด่างอะไรนแม่ก็เฮ็ดเฮ็ดทาคือไอ้บอยว่างมาสีเฮ็ดเปลี uh ่ยนเนาะเอาล็อกมาเฮ็ดพร้อมกันดูเฮ็ดจังไหนก่อหันมาสักกันเอาซ้อนซ้อนแล้วเนี่ย มันนี่มันเป็นหัวมันหักเลยจิวนาบเมือเศร้ากระดอกนี่ล่ะมามานี่มึงบันีโอ้คุณนายิ่งมาบักไซนางหายอยู่ในเฮี้ยเราจะูุ๊ดได้มาบักไซ้ลูกเพินลูกเตายบ่อยแั่ได้ลูกก็หวอกว่องไปไอสิตุ้มลูกร้องในมุมปี๊ี ค่ยแข็งกว่าที่เรารู้ไวอันนี้อันนี้ยูผู้นั้นผู้นี้ใส่แพ้วแพ้วคือประเทียนบาดอือแงเออเอาเอาเป็นบ้าเด้อท่านี่แม่ท่านี่แม่ท่าได้อทาเมื่อกี้นี่แหละโอยมันบโหนาเบิ้งดอกมันเป็นแต่เบิ้งอยู่แล้วแม่เอาค่เอาคู่เพื่อนในบ้านนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสรีเฮ้ยเสรีเสรีมาเกินลอยเข้ามาหาแดดมั้ยนี่แอลฟัวโ์อูดตาเอ็นเขาเบี้ยงบ้านนี่ มึงอยากสบายยอมแพลกันลาแพ้วเผาซื้อสิปรยานยังของพ่อซัมเนียไอ้ทิพย์ไม่อย่างคอยสงสัยว่าเพิ่นมาบ้านเฮาแท้ๆคนเพิ่นคืออยู่หลายกว่าคนเฮาโมู่านในแปลงอันไม่พัสดีเจ้าภาพมีสองคนเจงต้องฟินเล่นด์กวางเอเล่ทั้งเวทเอ้าอะพี่น้องมันอยากเห็นเลียวเมียนี่ล่ะสูเพิ่นเอาเลยอ่ะพี่มี

กระบอกแนี่ทางันนี่นี่หักแล้วแสดงว่าหนูหีเราใหญ่เด้มันเลยต่ำเปลี่ยนมันเลยเดืแห้งก่าเด้มที่หลาบอเคยเ็ท่านี่ตีอะจะขลาดนี่ตั้งส่แม่เดี๋ยวแหนบท้องค่ำหักตส่วนมากที่นี่มันชีฮิบจะควงเดียวหลังให้แต่ไหนท่าควงเดียวหลังเอาคู่ตรงจัดการคู่ตรงจัดการท่าควงเดียวหลังควงเดียวหลังเป็นตัวอย่างเอาท่าควงเดียวหลัง